10 นิ้วก้มกราบแฟนๆ ทุกคน จากใจหมอลำคนจร ถิ่นบางพลีชื่อรัตนาพร กลับมารับใช้แฟนจ๋าอย่าได้ตัดรอน ฝากเสียงเพลงลำมาอ้อนวอนแฟนให้ความเมตตา แฟนแฟนหัวลาช่วยเชียร์ให้ดัง
เริ่มแล้วครับพี่น้องครับ เข้าสู่เทศกาลสงกรานต์อย่างเป็นทางการ หนึ่งในนั้น ศิลปินตัวอย่างของเยาวชนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องครับ เมื่อวานนี้ได้เริ่มแล้วครับพี่น้องครับ กราบสวัสดีครับ FC บ่าวโด่งคนมักหมอลำสู่ผู้สู่คนนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่สำคัญขาดบ่ได้เช่นเดิม FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับ ขอบพระคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามาติดตามชม เข้ามารับฟังในคลิปนี้ จั่งใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องกราบสวัสดีปีใหม่ทุกผู้ทุกคนนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ เดินทางกลับบ้าน ไปเยี่ยมไปยามผู้เฒ่าผู้แก่ด้วยความปลอดภัยนะครับ เดินทางกลับมาทำงานด้วยความปลอดภัยเหมือนเดิมคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ พรใดอันที่ว่ามันเลิศมันประเสริฐขอให้บังเกิดกับทุกผู้ทุกคนนะครับพี่น้องครับ สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้องครับ เอามาเข้าเรื่องเข้าราวเข้าประเด็นของเฮาครับพี่น้องครับ เมื่อวานนี้อีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ ม่วนจอยกับครอบครัวนะครับ กับงานสงกรานต์บ้านหนองคู เมื่อวานนี้หลายผู้หลายคนอาจจะได้เห็นในคลิปของพ่อเอกของเสี่ยนนท์เนาะพี่น้องเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมอยากได้ให้พี่ให้น้องให้ FC ได้เห็นภาพบรรยากาศด้วยกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขออนุญาตทางพ่อเอกและเสี่ยนนท์ไว้ ณ ที่ตรงนี้ด้วยนะครับพี่น้องครับ ซึ่งมันเป็นบรรยากาศแห่งความอบอวลและอบอุ่นนะครับ ภายในหมู่บ้านของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแล้วนะครับ ชื่นใจดีใจนะครับ ที่มีลูกมีหลานอย่างอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ ช่างสร้างชื่อเสียงให้หมู่บ้านเพิ่น ให้จังหวัดเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ และทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ครอบครัวนี้ครอบครัวแม่หน่อยพ่อเอกพี่น้องครับ ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ แบบบ่มีถือเนื้อถือตัวเลยพี่น้องครับ เกิดจากใดพี่น้องครับ ก็ยังคือเก่า เกิดจากดินก็ยังอยู่ติดดิน บ่แม่นว่ากิจกรรมแบบนี้เฮ็ดแบบนี้บ่เอาบ่โอเคนะครับ จะไปงานจะต้องได้รับค่าตอบแทนนู่นนี่นั่น บ่มีครับ งานฟรีอีหล่าก็ไปพี่น้องครับ ยิ่งงานกับชุมชนแบบนี้อีหล่าเพิ่นแฮ่งมักพี่น้องครับ ได้เห็นแล้วอบอุ่นแฮงครับพี่น้องครับ และวันนี้เนาะพี่น้องเนาะ วันที่ 13 นี่แหละครับ ธรรมเนียมปฏิบัติของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง จะได้เห็นภาพแห่งความประทับใจตอนเย็นเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าติดตามเบิ่งนะครับ อาจจะมีไลฟ์สดในช่องของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องครับ กับการรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ภายในวงนั่นเองแหละนะครับ จะได้มีการละเล่นปะแป้งกันนิดๆหน่อยๆเนาะ หัวค่ำนะครับ ก่อนช่วงเต้ยลานะครับพี่น้องครับ ม่วนมันฮาคือเก่าเหมือนเดิมครับ ภาพบรรยากาศเหล่านั้นจะกลับมาอีกแล้วนะครับพี่น้อง จั่งใดก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ ไปเล่นสงกรานต์ทางใดก็แล้วแต่นะครับ ขอให้นะครับอย่าประมาทนะครับ ดื่มอย่าขับเนาะ พักผ่อนนะครับ ถ้าเมาแล้วอยู่บ้านนะครับพี่น้องครับ ขอให้สนุกเอนจอยกับมหาสงกรานต์ในครั้งนี้ในปีนี้แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้สั้นๆส่ำนี้แหละครับ บ่มีอิหยังมากมายไปกว่านี้นะครับ นอกจากภาพบรรยากาศแห่งความอบอุ่น ภาพบรรยากาศศิลปินตัวอย่างของเฮา อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่เสร็จแล้วก็ยังมากราบขอพรกับแม่หน่อยกับพ่อเอกเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแล้วตื้นตันใจดีใจครับ
สิบนิ้วก้มกราบแฟนๆทุกคน จากใจหมอลำคนจร ถิ่นบางพลีชื่อรัตนาภรณ์ กลับมารับใช้แฟนจ๋าอย่าได้ตัดรอน ฝากเสียงเพลงลำมาอ้อนวอนแฟนให้ความเมตตา แฟนแฟนหัวลาช่วยเชียร์ให้ได้
คลิปนี้บ่มีหยังมากมายไปกว่านี้แล้วครับ กิริยาวาจาใดที่ผมกล่าวไปแล้ว อาจจะบ่ถืกบ่ควรบ่สุภาพ ต้องกราบขออภัยไว้ ณ ที่ตรงนี้นะครับพี่น้องครับ บ่มีเจตนาบ่ดีครับ